โอ้โหแจ็คเกินไป ผมไปฝึกมาวันเนี้ย
อ่ะ คือผมอ่ะ เหมือนเคลียร์กับคุณอาเธอร์ไปแล้ว
ยอม
ถูกไหมล่ะ
ครับผม
แต่ผมอยากฟังจากเนี่ยเหมืองเนี่ย
ครับผมว่าไงฮะ
ว่าที่ไดบายนี่มันเป็นอารมณ์หรือว่าอะไรฮะ
ผมดูใน GoPro ผมดูอารมณ์นะฮะ
ไม่ผมถามผมถาม
ฮัลโหลครับครับได้ยินฮะ ฮัลโหลได้ยินไหม
ผมถาม ได้ยิน
อ่าครับผม
ครับคุณใช้อารมณ์หรือเปล่าหรืออะไรไง
ไม่ได้ใช้อารมณ์นะฮะผมก็ผมเห็น ผมเห็นว่า
ครับผม
มากันสี่คน
เออ
ผมคิดว่าผมผมก็น่าจะกลัวมากกว่านะ
แต่คุณไม่ได้ดูเหมือนกลัวเลยนะ
อ้าวใช่สิผมขึ้นรถน่ะ
เราไม่ยอมให้อะไรเลยอ่ะ
คุณสี่คนนะ โอ้โห แล้วเขาก็ตีผมก่อนด้วยนะ
แล้วคุณรักชีวิตไหม
อะไรนะ
คุณรักชีวิตไหมล่ะ
รักชีวิตไหมก็ ผมเป็นคนรักชีวิตนะแต่ว่า
แต่
จังหวะนั้นน่ะผมก็เป็นคน ยังไงอ่ะผมโดนสี่อ่ะผมโดนลุมสี่ไม่ว่าจะโดนสิบหรือหนึ่งหรือว่าสี่หรือหนึ่งผมก็สู้หมด
อืม คนใจสู้ว่างั้น
เอาจริงๆเอาจริงๆเคยเล่น roleplay มาก่อนหน้านี้ไหมผมผมถามจริง
เอ่อ roleplay ไม่ไม่เคยเลยครับเคยเล่นมาสองประเทศก่อนหน้านี้แต่ผมก็เป็นสายฟาร์มอะ ผมก็ฟาร์มอย่างเดียว
ๆอันนี้อันนี้อันนี้พอจะรู้กฎ roleplay เรื่องได้บายกับเรื่องแบบรักชีวิตอะไรพวกนี้บ้างไหมรู้รู้กฎการปล้นหรือเปล่า
อ่าพอรู้ฮะพอรู้ พอรู้เอาไว้คุยได้
นี่ไม่ได้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงในกรณีผมปล้นนะหมายถึงในกรณีคนอื่นปล้นด้วยอะ
เอออันไหนคนคนกลางอยู่ไหนครับ
คนกลางคือยังไงอ่ะ
ก็คือคนที่จะมาช่วยเคลียร์ไงฮะ
ไม่อันเนี้ยคือเราเคลียร์กันเองอยู่แต่ผมมาส่งคุณไปให้สภาแล้ว
คือไม่มีคนกลางเหรอ
คือยังไงอ่ะ
เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าคือตอนเนี้ยคือต้องการคนกลางมาเคลียร์เหรอครับ เพราะถ้าคนกลางมาเคลียร์มันจะมีเรื่องใบเข้ามาเกี่ยวแล้วนะ
ไม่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 คุณเหมืองคุณเหมืองเดี๋ยว เดี๋ยวเราคุยเนี่ยคุณเหมืองกับคุณต้มจืดเนี่ยคุยให้มันเข้าใจกันว่าอะไรยังไงอะไรพวกเนี้ยก็โอเคแล้วจริงๆอ่ะ
คนไหนคือคุณต้มจืดครับ
คุณ ผมนี่ผมเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวคุณก็ต้องไปคุยกับน้องผมอีกสองคนข้างหลัง เพราะว่า
คุณคือคนที่ตามผมมาถูกไหม
ใช่ผมเป็นคนที่ตาม
แล้วคุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
เป็นครับผมเป็นคนที่ตาย ที่โดนคุณชนอ่ะ
คุณเป็นคนที่ตายคือคนก็คือคนที่ตีผมถูกไหม
ใช่
คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร
ไม่รู้อ่ะ
คุณไม่รู้ว่าผมเป็นใครอ่ะแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเขาเคยเขาคุ้นหน้าผมนะ
อ่ะฮะ
เขาคุ้นหน้าผมแล้วเขาก็บอกว่าผมเป็น เอ็ม ซีคือถ้ามี GoPro ก็เปิดดูได้
หมายหมายถ้าหมายถ้าหมายถึงตอนถ้าหมายถึงตอนเล่นน่ะเหรอผมรู้ดิผมรู้ผมกะจะแกล้งเล่นเฉยๆไม่งั้นผมไม่ขอพันเดียวหรอก
อืม
แกล้งเล่นเหรอ
มันปล้นตรงไหนอ่ะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะอ่าโอเคฟังก่อนโอเคจริงๆอ่ะคือฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยเขาต้องการแค่แกล้งเล่นเฉยๆโอเคอันเนี้ยในฝั่งเนี้ยโอเคฝั่งเนี้ยผิดในการแกล้งเล่น
อันนี้พี่ใช่ผมก็ขอโทษไปแล้ว
แต่ฝั่งแต่ฝั่งคุณอ่ะ ทางคุณอ่ะอันเนี้ยคุณอ่ะ
ผมผมผมคนเดียวชี้ผมคนเดียวชี้ผมคนเดียว
ผิดใน อ่ะคุณก็ผมก็ชี้ชี้อ่ะผมชี้แหละคุณอยู่ตรงไหนอ่ะคุณคุณ
คุณชี้ president ผมอะ
อ่ะคุณคุณออกมาอยู่ข้างหน้าได้ไหมอ่ะคุณออกไปอยู่ข้างหน้า
ไม่ไม่ไม่ ไม่อันนี้อันนี้อันนี้คือ จะหาเรื่องหรือว่าไง
อันนี้ก็เดินมาข้างหน้าสิคะ
ไม่ไม่ผมไม่คุณคุณอย่าพาน พวกของ
ผมผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมสิ
ผม
คุณหมอไม่เป็นไรคือ
ผมผม
เรา
ผมไม่ได้พาน
อธิบายให้มันเข้าใจกัน
ผมเข้าใจกับ president คุณตั้งนานแล้ว
ไม่ต้องอะไร
อ๋อ
ผมว่ามีแต่คุณคนเดียวที่มีปัญหาอะ
ไม่ไม่ผมไม่มีปัญหาคุณอย่าพูดอย่างนั้น ผมคุยดีๆได้
เขาเขาชี้โดยภาพรวมไงแต่ก็ช่างมันเถอะก็เคลียร์เถอะฮะ
โอเคผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษเอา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 ใหม่เอาใหม่
อ่าคืออันเนี้ยคือฝั่งนี้แกล้งเล่นอ่ะฝั่งเนี้ยก็ผิดอ่ะผมยอมรับผมผมอ่ะผมก็ให้เขาขอโทษเหมือนกันแต่คุณอ่ะผมก็จะกำลังจะบอกว่าทำไมคุณถึงยอมผิดกฎ roleplay ขนาดต้องขับรถชนถึงจะต้องได้บายอะไรพวกเนี้ย
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาลุมผม
เอ่อจริงๆถ้าเขารุมอ่ะคุณต้องยอมตั้งแต่ในร้านแล้วนะ
คือถ้าถ้าผม ถ้าผมยืนพื้นน่ะถ้าผมยืนพื้นผมรู้สึกว่าผมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วคุณได้คุณได้ดู GoPro ปะ
ผมยังไม่ได้ดูนะแต่ผม
อ่า
อ่ะแล้ว
จังหวะ ไม่ฟังก่อนจังหวะที่ผมเข้าไปกันสามคนไปตีคุณใช่ไหมที คนละทีแล้วผมรีบวิ่งออกมาเลยแต่คุณน่ะเป็นคนวิ่งตามมาต่อยเองถูกไหมล่ะ
อ้าว
ใช่
ผมก็ก็คุณเปิดผมก่อน
ก็ก็รู้ว่าสู้แต่ผมกำลังจะหนีกัน
อ่า
ไม่แต่คุณคุณก็
เอาละผมจะไปรู้กับคุณไหมในเรื่องนี้
เจตนาของผมคือแกล้งเจตนาของผมคือแกล้งไง
คุณก็คิดอยู่เมื่อกี้คุณก็บอกอยู่ว่า
แต่คุณไม่คุณไม่เปิดไมค์พูดนะตอนนั้นน่ะคุณบอกว่าคุณลุมตีผมนะคุณกดไมค์พูด
ฮะ
อ่าอ่าแป๊บหนึ่งนะสองฝั่งเทียบก่อนโอเคฝั่งนี้เจตนาแกล้งใช่ไหม
คือ
อ่า
เดี๋ยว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 
ฟังฟังผมก่อนได้ไหม
คือเจตนาเหรอคุณพูดด้วยกันเอง
ฟังฟังฟังหน่อยฟังหน่อยแป๊บหนึ่งฟังก่อนนะโอเคฝั่งเนี้ยเจตนาแกล้งแต่ฝั่งเนี้ยไม่รู้โอเคผมเข้าใจผมเข้าใจว่าคุณไม่รู้แต่สิ่งที่คุณไม่ควรทำคือไปขับรถชนเขาแต่ถ้าคุณไปต่อยเขาคืน
เออ
ไปกระทืบเขาคืนอันเนี้ยมันไม่ผิดกฎแต่มันผิดกฎตรงที่ว่าคุณอะไปเอารถไปชนเขาไง
ก็คืออ่าฟังผม
อ่าประมาณนี้
นะอันนี้อันนี้ผม ผมโอเคนะผมผมขอโทษทุกคนแต่คือฟังฟังตรงที่พอละผมชิงรถถูกไหมผมชิงรถ แล้วผมก็หนีรอดไม่ได้ถูกไหมแล้วหลังจากนั้นรถพัง ผมวิ่งอยู่กลางทะเลทรายผมก็จะหนีผมจะไปพาวรถแล้วคุณวิ่งตามผมมา
ผมจะวิ่งไปเบิกรถรถพัง
คุณขโมยรถเขา
เอ้าตรงนั้นจุดนั้นผมก็ไม่รู้ด้วยนะ
คุณลองไปดู GoPro ลองไปดู
แต่คือแต่คือคุณคุณเข้าคุณเข้าใจผมตัวคนเดียวป่ะแล้วคุณสี่คนวิ่งตามมาผมคุณคิดว่าผมจะอยู่นิ่งๆเหรอ ผมควรอยู่นิ่งๆถูกไหม ผมควรให้คุณ
มัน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 เออ
ผมไม่รู้
ตอน
ฟังผม
มัน พูดถึง
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า ตอนนั้นคือคุณเหมืองตกใจหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ก็คือเขาเข้ามาสี่คนผมเปลี่ยนชุดอยู่ครับอาเธอร์
ไม่แต่พูดถึงเรื่องกฎประเทศมันไม่ได้ไง
อ่าอันอันนี้เข้าใจว่าผมผมดูโกโปรหมดแล้วตอนตอนช่วงเย็นๆอ่ะเกือบค่ำอ่ะผมดูหมดแล้วผมเข้าใจมาแล้วก็คือ
ใช่
มันมีสองกรณีก็คือหนึ่งก็คือคุณเหมืองอะไปได้ใบเขาคือมันมันผิดกฎประเทศแล้วก็ วี โอ แอล ไม่รักชีวิตใช่ไหมครับ
ครับก็ตรงนี้ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ
อ่านั่นแหละแล้วก็ ฝั่งของเฮเว่นเขาก็ เหมือนจะไปแกล้งปล้นใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นแหละก็คือมัน ก่อนหน้านี้มันจะมีประเด็นตรงที่ว่าจำเรื่องบางแก่ได้ใช่ไหมฮะ
อ่าโอเคอันนี้ผม
จำได้ครับจำได้
ใช่
เข้าใจครับ
อ่านี่อันอันนี้ผมเข้าเรื่องเลยก็คือ
โอเค
ก่อนหน้านี้วันสองวันอ่ะมันมีประเด็นที่ว่ามันมีคนมาขี่มาชนรถพวกผม
อือฮึ
อ่าแล้วก็ระเบิดแล้วก็ตามหาก็หาหาไม่เจอที่ว่าเป็นรถเพื่อนเพื่อนของเฮเว่นอ่ะที่ว่าโดนขโมยจำได้ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า อ่าครับผม
อ่าใช่ แล้วคือเหมือนว่าเรื่องนั้นมันยังมันยังอยู่ไงมันยังเป็นเรื่องเก่าอ่ะมัน มันยังเป็นประเด็นอยู่ใช่แล้ว
อ่า อ่ามันยังเป็นแผลสดอยู่
ใช่แล้วแล้วแล้วคือวันนี้มาโดนอีกก็คุณเหมืองก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยไอคนกลุ่มนี้หรือเปล่าวะ
ไอ้เรื่องนั้นผมไม่ได้รู้เรื่องนะผมเพิ่งเข้ามา
แม่งที่ ใช่ใช่ใช่ไอไออันนี้อันนี้ผมเข้าใจ
ใช่คือแต่ช่วงนี้อะครับ ช่วงช่วงนี้คือมันมีเรื่องเยอะมากเลยพวกผมก็ต้องระวังตัวครับ
แต่คือ ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าถ้าสมมติคุณเหมืองเขารู้ตั้งแต่แรกว่าเอ้ยเฮเว่นหยอกนะคุณเหมืองเขาก็ไม่ได้อะไรขนาดนี้เขาก็น่าจะเล่นตามน้ำไป
โอ้โหคือโอเคผมผมขอพูดตรงนี้หน่อยคือผมน่ะ ผมเข้ามาเนี่ยคือผมมามีความคิดนะผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเออ เอ็ม ซี ก็คงไม่มีเรื่องกันเองเพราะว่าเวลาเราเล่นคอนเทนต์คือเราไม่ได้มีเรื่องกันจริงและคือตอนนั้นน่ะคุณใส่ชุดมาขนาดนั้นผมถ้าถ้าผมรู้ว่าพวกคุณเป็นใครอ่ะคุณเอ่ยปากมาว่าคุณหยอกหยอกผมจะ ขนาดนั้นไหมอะ คือถ้า
นั่นแหละคือ
เอ็ม ซี ด้วยกันนะผมไม่เล่นนะ
อืม
ผมบอกเลย
อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้เข้าใจทั้งสองฝ่ายก็คือ
อ่า
มันจะมีสองประเด็นใหญ่ๆก็คือประเด็นได้บายนี่แหละ
ไอ้ตรง อ่าไอ้ไอ้ตรงนี้คือผมผมยอมรับผมขอโทษครับผมขอโทษ
นั่นแหละคือคือคือคุณเหมืองยอมรับผิดใช่ไหมว่าคุณเหมืองทำจริง
อ่าใช่ครับใช่ครับแต่แต่ไม่ได้อารมณ์นะฮะคือมันมันไม่ได้อารมณ์แบบ จะเอาให้หมดอะไรเงี้ยไม่ใช่ ผมขอโทษครับผมขอโทษ
ๆอืมอืม
อ่าอ่าโอเคผมขออธิบายหน่อยได้ไหม ว่า
ครับผม
ได้
อ่าโอเคในส่วนของที่คุณเหมืองทำโอเคพวกผมไม่ได้เอาเรื่องอะไรหรอกแต่ผมแค่อยากจะเตือนไว้เฉยๆว่าถ้าวันเนี้ยมันไม่ใช่ผมอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่พวกผมที่เข้าไปแกล้งอ่ะแต่มันคือคนที่มาปล้นจริงๆอ่ะ กลับกลายเป็นว่าคุณจะโดนเล่นใบใช่ไหม
อ่าครับ
และกลายเป็นแบดอ่ะจะโดนแก๊งเขาอ่ะเปิด
ครับครับ
story ด้วยจำนวนคนที่เขาเยอะกว่า
อ๋อครับผม
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งแรกเลยคือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเราก็ต้องยอมเขาไปก่อนในกฎการ ในจริงๆอ่ะการปล้นอ่ะมันไม่มีกฎที่ตายตัวหรอกครับแต่ว่าด้วยความอ้าวหันทำไมด้วยความที่เขาเยอะกว่า เราก็ต้องรักชีวิตเราไว้ก่อนไม่งั้นมันก็ผิดกฎ roleplay หนึ่งข้อแล้วเราไม่รักชีวิตโอเคถ้าจะให้เงินเขาไปเราก็แค่แบบสมมุติเรามีเงินอยู่ในตัวสักสองหมื่นอ่ะแต่เขาบอกเราผมมีพันเดียวอ่ะ เอาพันเดียวก็เอา ก็อาจจะเราก็อาจจะส่งให้เขาไปก็ได้ด้วยที่ว่าเราเรารักชีวิตตัวเอง อย่างหนึ่งคืออย่างแรกเลยเราต้องรักชีวิตตัวเองก่อนอย่างที่สองคือเราเราไม่ควรไปขับรถชนใครต่อให้สี่คนเขาวิ่งไล่คุณอะแล้วคุณขึ้นรถได้อะคุณมันมีวิธีแก้ปัญหาเยอะแยะครับโดยการที่คุณอาจจะขับหนีไปก็ได้
ครับ
ขับไปฟ้องตำรวจก็ได้ครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไปได้บายที่มันทำให้คุณอาจจะโดนใบเองเลยด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้ครับทางแก้มันมีเยอะ
อ๋อ ครับ โอเคครับผมขอโทษคือไอคือต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยผมเล่นอันเนี้ยเพราะว่าผมอะตอนตอนแรกเลยที่ผมไม่ได้อยู่ BAD อะคือผมเป็นสายฟาร์ม
อ่าครับผม
ผมก็แค่ฟาร์มครับผมไม่คิดว่าผมจะมีเรื่องกับใครหรืออะไรใดๆทั้งนั้นนะผมก็คิดว่าผมเล่นของผมไปเรื่อยใช่
อ่าอ่าผมเข้าใจ อ่าอ่าเข้าใจ
ใช่ครับผมผมขอโทษผมขอโทษครับ
ในในในกรณีเนี้ยคือแบบว่าเอ่อการเป็น เอ็ม ซี ของเราณตอนเนี้ยครับการที่เราจะแสดงกิริยาอะไรออกไปอ่ะมันมีผลส่งถึงแก๊งเลยฮะเพราะตอนนี้อย่างอย่างเช่นถ้ามีแก๊งมาหาเรื่องคุณใช่ไหมคุณเหมืองแล้วคุณเป็นคนไม่ยอมคนขนาดเนี้ย
ครับ ครับผม
เขามาเปิด story คุณอ่ะแล้วคุณไปเถียงสู้เขาด้วยอ่ะสภาเขาอนุญาตให้แก๊งอ่ะเปิด story กับ เอ็ม ซี โดยที่ไม่มีอะไร protect เลยนะ
อ๋อครับผม
ใช่อะไรประมาณนี้เลยแต่ถ้าสมมุติมีคนมาหาเรื่องคุณแล้วคุณทำเงียบทำอะไรแล้วก็เดินหนีออกไปเงี้ยแล้วก็เก็บ GoPro ไว้เราสามารถเล่นเขาคืนได้หรือถ้าเป็นการปล้นโดยที่ว่ามันเป็น story ปล้นนะครับเราก็อาจจะแบบเล่นไปตาม story เขาแบบเฮ้ยมีอะไรบ้างผมไม่มีอะไรเยอะครับเนี่ยผมมีเงินแค่ไม่เท่าไหร่เออก็บอกว่าส่งอะไรไหมผมก็ก็ก็ให้เขาไปก็ได้ก็อย่างนั้นนะ
โอ้ก็
อะไรประมาณเนี้ย
ตรงคือผมฟาร์มก็เหนื่อยนะ <laughs> ผมฟาร์มก็เหนื่อยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า แต่ ต้องต้องคิดคิดหนึ่งว่าสมมุติถ้าวันเนี้ยไม่ใช่พวกผมแล้วอาจจะเป็นแก๊งแบบแก๊งใหญ่ๆแก๊งหนึ่งที่เขาเล็ง เอ็ม ซี มานานแล้วเพราะถามมันมันมีแก๊งครับมันมีแก๊งที่อยากจะเปิด story กับ เอ็ม ซี อยู่แต่มันทำไม่ได้มันมีมันมีจริงๆก็ผมเคยโดนแล้วและยิ่งยิ่งยิ่งมีประเด็นบางแก่อยู่ด้วยเรายิ่งเรายิ่งแสดงอาการอะไรออกได้ไม่เยอะเลยคราวเนี้ยด้วยความที่เราไม่รู้ว่า backup ข้างหลังคือมันเป็นใครไง ทำอะไรก็ต้องรอบคอบนิดนึงฮะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณแสดงออกมา มันจะมีผลกระทบต่อแก๊งกับ เอ็ม ซี ทุกอย่างเลย อันนี้ฝากไว้กับทุกคนด้วยนะ
ครับผมครับ
ได้ครับผม
ครับผมก็ประมาณนี้แหละที่ผมอยากจะพูด
ครับผมก็ขอโทษครับขอโทษครับ
อ่ะ ฝั่งฝั่งเราขอโทษเขาด้วยที่ไปแกล้งเขาอ่ะ
ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอขอขอโทษครับขอโทษขอโทษครับ
โอเคเลิกแล้วต่อกันนะฮะ
ครับ
คือผมผมอยากจะขอแนะนำนิดนึงได้ไหม
ครับ
คือถ้าอย่างอย่างอย่างเงี้ยคือถ้าจะแกล้งอ่ะก็บอกเลยว่าแกล้งเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมได้ยินชุลมุนมากเลยคือเขาบอกว่าเขา
ครับ เห็นเหม่อครับ
คือพอเวลาผมสู้อะเขาก็จะเอาผมเอาผมเนี่ยผมก็กลัวนะคือถ้าจะแกล้งอ่ะแบบพูดมาเลยว่าเออเขาแกล้งเขาแกล้งเนี่ย คืออย่างนั้นนะมันก็จะ ไม่ไม่มามีจุดจบอย่างนี้ไง
เนี่ย
อ่า
เดี๋ยวให้น้อง แล้วเจสันน่ะ
แล้วก็มีประเด็นไอ้คนที่โดนชนอีกคนนึงครับแก๊ง
ครับพี่ไม่ไม่ ไม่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 ติดใจอะไรพี่ก็พี่ได้อธิบายไปแล้วก็โอเคแล้วพี่เพราะว่าก็พี่เขาก็เออน่าจะจะรู้เรื่องหมดแหละก็ไม่ไม่อะไรพี่ก็เข้าใจครับผมก็ขอโทษด้วยที่แบบเออไปแกล้งไปอะไรเหมือนกันพี่ไปครับครับไม่เป็นไรพี่
ขอโทษครับขอโทษครับ ไม่ไม่เป็นไรครับขอโทษครับ
เกมผมก็ขอโทษเหมือนกันนะครับทุกคนเลย
ใช่ผมผมไม่ได้ติดใจแล้วพี่เพราะว่าอย่างผมเป็นโจรไปแล้วไปแกล้งแบบโดนต่อยกลับคืออะไรมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพี่
ครับ
คือจริงๆ
ที่จะโดนสวนอะ
อืม
มันมันเป็นคอนเทนต์ไงสำหรับผมอ่ะมันมันเป็นการสนุก
ใช่ใช่
ไปอย่างหนึ่ง
อืมครับ ครับ
แต่ผมไม่ได้เรียกเยอะไม่ได้เรียกอะไรขนาดนั้นเลย
ใช่ครับแต่ว่า แต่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 ถามถามน้องๆที่เล่นแก๊งได้เลยถ้ามีเหตุการณ์ปล้นจริงๆอ่ะสิ่งแรกที่ควรทำคือยอมไปก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถเบรก story เขาโดยการอะไรได้ยิ่งเขามาเยอะอย่างเงี้ย อันนี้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 แก๊งแก๊งพอจะทราบเนาะ
ครับใช่ใช่
story การปล้นใช่แบบถ้าเขามาเยอะหรือยิ่งมีอาวุธครบเลยเนี่ยเรายิ่งทำอะไรได้ไม่เยอะเลย ถ้ายิ่งอ่ะผมพูดการพูดเรื่อง เอ็ม จี เลยถ้าเราไม่ได้โทรศัพท์หรือพูดคุยวออะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีมีพวกมาอันเนี้ย มันจะถือว่าเป็นการ เอ็ม จี ไปด้วยเลยนะ รีฝากไว้หน่อย ถ้าเราตามพวกใน ดี ซี หรืออะไรเงี้ยแล้วเขาจับได้ว่าเฮ้ยมึงไม่ได้คุยวอนี่มึงไม่ได้คุยโทรศัพท์นี่ทำไมเพื่อนมึงมา อันนี้อันนี้น่าจะโดนกันหมดแล้วเพราะว่าผมเคยโดนแล้ว
แล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
อ่าฝั่งผมก็น่าจะไม่มีอะไรนะฮะก็ให้คุณเหมืองเข้ามาขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดไปฮะ
ฟังฟังผมก็ขอโทษเองด้วยเช่นกันครับ
ครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
ก็ ขอโทษขอโพยไปขอโทษครับผม
ครับ
ขอโทษครับ
ครับ
อ่ะไป
แต่ถ้า
ได้ครับได้ครับ
ถ้ามีหลังจากนี้ไม่ใช่พวกผมแล้วนะผมเลิกเล่นแล้ว
เลิกละเลิกเลิกฝั่งนี้เลิกละ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
เจคอบไม่มีอะไรพูดใช่ไหม
มีมีอะไรกันอีกไหมไม่งั้นตัวผมนั้นจะได้ ไปจากตรงนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมเข้าประเทศมานานเกินไปแล้ว
เจคอบ เรามีมีอะไรจะพูดไหม
ครับ
อยู่ไหมเนี่ย
เออเออเออลำคอไม่ค่อยดีนะ
อ่ะพูดเลย
ก็อ่านี้ก็คือถ้าเป็น เอ็ม ซี นี่ยังมี protect อยู่หรือเปล่าครับ
มียังมีอยู่เหมือนเดิมฮะแก๊งไม่สามารถเปิดได้
คือ อันนี้ในกรณีที่เขาทำน้องผมตายครับ
อันนี้ก็
หึน้องคนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือผมได้บายไปคนเดียวนะฮะ
อ่าตรงนั้นเสื้อผ้าคุณได้บายผมด้วยนะครับ
ผมได้บายคุณต้มจืดไม่ใช่เหรอครับ
มี
ผมได้บาย
คือ
ไม่ไม่ไม่
ต้มจืดคนเดียวนะฮะ
คือ
ดูดูในโกโปรได้
ถ้าถ้าดูดีๆอ่ะคือทุกคนอ่ะคุณมีเจตนาที่จะชนทุกคนอ่ะถูอยู่อยู่แล้ว
เอาผมต้องเลือกสักใช่แต่คือตอนนั้นผมต้องเลือกสักคนใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ มันก็อยู่ด้วยกันสี่คนน่ะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าน้องเขายังไงอ่ะ
แล้ว คือไอ้ใน
คือถ้าถ้าผมรู้ว่า เอ่อพวกคุณคุณเป็นใครผมผมก็ไม่ทำหรอกครับ เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ผมอะมีสัจจะอยู่ว่า เอ็ม ซี เนี่ยคือพี่น้องกัน
อ่า
คือถ้าเป็นอย่างนั้นผมไม่ทำอยู่แล้ว
แล้วก็น้อง ตอนจังหวะสุดท้ายครับ ที่เอ่อบัมรถกันนะครับ ที่น้องผมชนปั๊มมาครับ
ครับ
อ่า แล้วคุณก็มาบัมไอ้ยมามาบัมอะครับ
เอาเขาชนเอง
ใช่ครับชนเอง
ใช่
คนก็เลยจ่ายคำว่าโง่ไปทีนึง
เขาเขา เขาเขา เขาเขาจะชนผมใช่ เอ้ยไม่ใช่เขาจะชนผมเขาชนผมแล้วแหละ
ใช่
ใช่ครับ
ก็เลยลั่นวาจาสักนิดหน่อยใช่ไหม
แล้วเขาก็พลาดไปโดน ปั๊ม แล้วคือ ผมอ่ะไม่ได้เจตนาวิ่งไปทางนั้นผมจะขับหนีเพราะว่าตอนนั้นคือเขาเขาเบิกรถมาหมดแล้วครับเขาก็บัมบัมผมผมก็สู้ไม่ได้ผมมันเป็นรถหกสิบโลแบบสูงอ่ะเขาเสยผมเสยผมผมก็จะหนี ก็คือจังหวะ ที่ที่พลาดนิดนึงมั้งเขาไปชน แล้วทีนี้ผมก็เลยเอออาศัยจังหวะเนี้ยผมก็วนอยู่นั้นเพราะว่าผมก็ เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่เสียง โอ ซี ดัง
ก็ด่าด้วยใช่ไหมอันเนี้ย
เอ่อแล้วก็ผมก็วนอยู่แถวปั๊มแป๊บหนึ่งจนผม จนจนอีกคันหนึ่งอ่ะเขาไม่เอาแล้วเขาก็ไปผมก็หนี
คือไม่ได้บัฟเหรอครับ
อ่าผมบัฟฮะแน่นอน
ว่า
ก็ ก็คือเขา อ่าผมขอโทษนะคือตรงนี้ผมผมไม่ได้จะหาเรื่องนะแต่คือตอนนั้นผมพูดว่า เออ ก็เขากระจอกตอนนั้นอ่ะ ผมผมผมพูดประมาณนี้แหละ
มันไม่ดีแล้ว
ก็เขาชนเอง
อืม คุยเลยฮะผมไม่เกี่ยว
ผม ผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่
คนคนไหนครับคนเมื่อกี้คือคนไหนครับขอ
พี่
หมายถึงคนที่โดน
เจสันว่าอะไรพี่
ใช่ครับคนที่ขับรถชน ปั๊มเองนะครับ
คนนี้ครับ
คนไหนนะครับ
เขาชื่อคุณคอบบ้าใช่ไหม
แล้ว
ใช่ใช่ใช่ชื่อคอปป้า
คือเป็นเพื่อนกับ ไฮเวย์เหรอฮะ
ก็คือไปด้วยกันเมื่อวานนะครับ คือไปด้วยกัน
เป็นเพื่อนใช่ไหมครับ
เป็นใช่ครับกับซีเปอร์ครับเพราะว่าผมก็เล่นคอนเทนต์
ขอโทษด้วยครับผม
ตลอดครับ
ผมผมขอโทษผมขอโทษ
ครับไม่เป็นไรหรอกน้อง
เอ่อไหนคนไหนอะคนคนข้างหลัง
เออ
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่
ผมขอโทษ
ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
นะคุณคอปป้าผมขอเถอะไม่เป็นไรอย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย เราถือว่าเราขอโทษขอโพยกันตรงนี้ดีกว่า
ก็คุยกันตรงนี้จบก็
เพราะว่าเราน่าจะอาจจะมีคอนเทนต์ร่วมกันอีกนานครับคุณป้า
ได้ได้ครับก็
ใช่ผมก็
ว่า
ไม่ไม่ได้ติดใจอะไรไม่ได้ติดใจอะไรเลยพี่ก็อย่างที่พวกพี่ๆเขาอธิบายไปก็นั่นแหละครับพี่ก็ตามนั้นแหละ
ก็ฝั่งผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอโทษด้วยครับที่
จาก
ครับครับขอโทษ
จากตอนแรกที่เราไม่ได้ฟังไม่ได้คุยกันอ่ะมัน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 ร้อนมันโมโหกันกันอยู่แล้วไง
พอคุยแล้วก็เข้าใจแล้วล่ะ
ใช่แล้วพอด้วยพูดวาจาอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปเจอกัน หรือเราโดนได้บายเนี่ยมันก็เก็บกันมาคุยกันวันนี้แหละ ถ้ามันเข้าใจกันได้มันก็ดีฮะ
คือตอนนั้นผมก็เอาจริงๆ คือผมก็กลัวนะ สั่นอยู่นะตอนนั้น
ใช่แต่ทีหลังอย่าได้บายนะครับ มัน
อ๋อ
เพราะว่า
ครับผม
เพราะแบบถ้าสมมติ
คุณโดนใบแดงได้เลยนะ
เพราะว่าถ้าตอนนั้นมันไม่ใช่พวกผมอะ เหี้ยมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวแล้วไง มันอาจจะเป็น เอ็ม ซี ทั้งหมดที่แบบเขาอาจจะเหมารวมไปเลยก็ได้เงี้ย
โอเคครับผมผมสายฟาร์มครับผมขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฝั่งผมก็ผิดครับฝั่งผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ใช่ผมก็ขอโทษเหมือนกันครับ
โอเคถ้างั้นเท่ากับ
เอ้ยเออเดี๋ยวผมแจ้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือแพทริกก็บอกว่า เรื่องการปล้นเนี่ยมันมันปล้นมันปล้นได้แค่ไม่กี่อย่างเรื่องได้ได้ได้เงิน หรือว่าเพชรกับของกับอาหารอะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยปล้นได้แค่นี้แต่มันปล้นได้
ห้ามเกินห้า
แต่มันห้ามปล้นเกินห้ามปล้นห้ามปล้นเงินเกินสี่ห้ามปล้นเงินเกินเท่าไหร่นะห้าหมื่น
ห้าหมื่น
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 แล้วก็ห้ามห้ามห้ามปล้นกันประมาณแบบว่าสี่ห้ามเกินห้าคนอะไรประมาณเนี้ย
จริงกฎการปล้นเงินอะแม่งควรจะแค่หมื่นเดียวนะเหี้ย
แล้วคือถ้าถ้าถ้าเจออย่างนี้นี่คือผมไอ้นี่ไม่ได้เลยเหรอคือแบบหมาย
แม่ง มันมันมัน
หายความ
อยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ว่า
คือผมเอาตัวรอดไม่ได้เลยเหรอ
มันอยู่ที่สถานการณ์ครับสมมติว่า
มัน น่าจะเป็นเรื่อง
เขาเดินมาใกล้แล้วอยู่เราอยู่ใกล้รถเงี้ยแล้วเราไม่ได้ล็อกรถเราก็อาจจะสามารถแบบขับรถแล้วหนีไปได้เลยอะไรเงี้ย
ใช่
คือบท
อืม
บทบาทของการเล่นอันนี้คือผมต้องหนีเหรอ
ไม่เชิงว่าต้องหนีอ่ะไม่เชิงถามว่ามันเชิงหนีไหมถ้าถ้าถ้าดูแล้วอะถ้าเป็นแบบถ้าสมมติมันอิงจากสถานการณ์จริงมากกว่าสมมติสี่คนแล้วแต่คุณอาจคุณจะสู้ได้หรือเปล่าถ้าเป็นสี่คนอะบางทีคุณอาจจะสู้ไม่ได้คุณอาจจะต้องหาทางหนีของคุณเอาเองอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ไม่งั้นเขาก็จะมาอ้างแบบว่าเฮ้ยคุณไม่รักชีวิตเหรอวะมันผิดนะเว้ยอะไรประมาณเนี้ย แทนที่จะสู้อาจจะแบบเป็นการยอมหรือไม่ก็หนีดีกว่าครับ มันมันจะแบบทำให้พอเรื่องกฎอะไรมันอาจจะน้อยลงนี้ดีกว่าใช่ครับ
ครับผม
เพราะสิ่งแรกสิ่งแรกที่สำคัญสำหรับเกมนี้เลย มันก็คุณก็ต้องรักชีวิตตัวเองอะเพราะว่ามันมันคือการใช้ชีวิตของคุณนะ
อืม
ใช่โอเคนั่นแหละ
ผมผมขอพูดคำๆเลยผมสายฟาร์มผมรักเงินมากกว่า
รักเงินใช่ไหมก็คือก็ง่ายๆอ่ะ process เสร็จเก็บเงินเลยเข้าเข้าเข้าธนาคารผมก็ไม่พกเยอะอยู่แล้วห้าหมื่นผมไม่พกหรอกในตัว เยอะเกิน
แล้วงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ครับผมผมไม่มีครับผมขอโทษนะฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่ผมถามเฉย เผื่อคนอื่นเขามีทุลงธุระอะไรไง
ใช่จะได้แบบอยากอ่ามีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับพรุ่งนี้อะ story เอ็ม ซี อ่ะคืออันนี้พรุ่งนี้เล่นได้เหรอ
อ่าผมไปถามมาสองเจ็ดมาแล้วเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วมันสามารถเล่นได้ทุกวันเลยถ้าแบบอ่า story ในเมืองมันไม่เยอะฮะเขาบอกว่าแบบนั้น
อืมเล่นได้ทุกวันแล้วเขาต้องประกาศเลยไหมไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเราตีกัน
อ่า
โดนตำรวจจับ
เขาบอกว่าเหมือนเหมือนถ้า เอ็ม ซี เราอยากเล่นอย่างเงี้ยก็ก็ให้เราไปคุยกับสภาว่าวันนี้อ่ะแบบเขายุ่งไหมถ้าเขาไม่ยุ่งก็คือเราเล่นได้เลยฮะ
แล้ววันวันนี้เล่นเลยไหม
ถ้างั้นถ้างั้นพรุ่งนี้อย่าลืมคุยกันนะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม
โอเคฮะ
เรื่องของผมผมขอเมอร์ก่อนนะผมขอเมอร์ขอเมอร์
ถ้าถ้าจะถ้าจะเล่นก็เล่นพรุ่งนี้แล้วกัน
อ่ะได้
หรือว่าพรุ่งนี้จะได้เตรียมตัวเรื่องค่ารักษาค่ารักษากันด้วยส่วนผมไม่อยู่ผมไม่เข้า
ได้
ส่วนก็ไปติดต่อกับสภากันด้วยนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้นะอาจจะเล่นกันให้
อ่าได้ฮะได้ครับ
เป็นกิจจลักษณะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวตีตีกันอยู่ตำรวจแม่งมาหมักเข้าโรงพักเดี๋ยวค่าปรับ
เรียบร้อย
ค่าหมอก็เรื่องหนึ่งและไอ้เหี้ยค่าปรับกูก็อีกเรื่องนึงอีกเหนื่อยอะเคลียร์ตำรวจตำรวจประเทศนี้งี่เง่าอยู่ก็ชอบ
งีเงาเกือบทุกเมืองอะครับตำรวจอะ
ธรรมดา รู้อยู่ตำรวจไทย
มีแต่คนใช้หัวทองอ่ะกูไปเปลี่ยนเลยเนี่ย
ก็วันนี้ก็ถือว่าเคลียร์แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
เคลียร์แล้ว
อยากลง
โอเคผมขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ
กูแบบ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผมมีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งคือ
ไม่ให้ไปสักทีวันนี้
ไม่ได้ไปไหนละ
พูด
ไปแล้วนะผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะ
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
บาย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 
ครับ
เป็นยังครับผมไปแล้วครับผม
ครับครับครับ
ครับ
ครับผมครับ
พี่เหมืองเหม่อวะนะ
ฮะ
รอพี่เมืองก่อนรอพี่เมือง
แบบเนอะไม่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 แล้ว
พี่เหมืองเหม่อ
พี่
ว่า
จิว
ครับ
ว่า
คุยกัน
มันแบบ
พี่ได้ยินเสียงเขาแล้วตีไม่ลงอ่ะ
ได้ยินตอนแรกปะได้ยินตอนแรกปะกูจะเปิดแม่งแล้ว
รออยู่คือรออ่ะคือรออยู่
ใช่เหรอ
เล็งเล็งรอมานานแล้วอะเล็งรอตั้งแต่เริ่มแล้วอะ
กดเลขรอเลยอ่ะ
พี่ได้ยิน
แล้วคือ
ได้ยินเสีย
แล้วตอน
งเขาแล้ว
คือตอนแรกที่เถียงเห็นที่เถียงกันปะผมแบบ
อ่ะ
โมโหจัดอะ
แต่ทำไมตอนนั้น
ขาดใจจริงๆมันไม่รู้อะไรเลย
ทำไมไม่เปิดตอนนั้นนะ
เขาไม่รู้อะไร
ถ้าเปิดแล้วตามปะล่ะ
ตามอยู่แล้ว
คือ
ตอนแรกก็จะเปิด
คือแค่พูดอะ
ไม่ทันแล้วมันเคลียร์ไปแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ตอนนี้เคลียร์ไปแล้ว
ก็ไม่ทันไง
พรุ่งนี้
ขอขอเล่นวัน
ไม่รู้อ่ะตอนแรกอ่ะตามพี่จิวอ่ะ
ขอเล่นวันนี้เลย
ขอเล่นวันนี้เลยเหรอ
เอาไปละเดี๋ยวผมไปเปิดให้ตอนนี้เลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยโอ้ย
อยู่ซื่อ
คือแบบเขาก็แบบขอโทษแบบโอ้โห
เขาก็
ใช่พี่
เขาแบบ
เออแม่งใจอ่อนเนี่ย
เจสันเจสันยังใจอ่อนอ่ะ
ใช่พี่คือ
ไม่เสียงเสียงเขาแบบเขาเขารู้สึกผิดจริงอ่ะ
ใช่ใช่แต่คือตอนแรกคือแบบ
หรือเปล่าหรือว่า
โมโหมากอะพี่
ไม่รู้สิ
แล้วแผลเปล่าพี่
แต่แต่อันเนี้ยไปคุยกับซาเดนมาเมื่อกี้ข้างนอกซาเดนว่าคนเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบไม่ยอมคนเลยนะประมาณว่าหัวแข็งอะไรมาเนี้ย
เดี๋ยวก็ไป
ที่ฟังเมื่อกี้ก็รู้อยู่
ขอให้โดนใบเถอะ
ตอนแรกที่มันเถียงกับผมอ่ะเห็นปะ
ตอนแรกอะเอาเรื่องอยู่
ใช่
พี่ดูไปบาท
ไม่ยืนฟังตั้งแต่แรกแล้วอะไรก็ไม่รู้เสียงแข็งอย่างกับส้นตีน
จะเอาให้พี่ได้เลยนะ
ก็คือคือเล็งอะเล็งรอนานนะขอแค่พูดอะเมื่อกี้ขอแค่เรียกชื่อเมื่อกี้เองอะนิดเดียวเอง
สาบะโคตรวันเลย
สบายหวน
ฮัลโหล
พรุ่งนี้แล้วกัน
อะไรผมเข้าไปคือแบบไม่ยอมไม่ยอมแบบไม่ยอมพี่ผมโดนชนตายอย่างเงี้ยคือผมไม่ยอม
บอกสองรอบแล้วมึงก็เข้าสองรอบเนี่ยนะ
แล้วสามคนแล้วเนี่ยเอาเลยได้นะ
นี่พรุ่งนี้เลยใส่โปสเปกกันเลย
พรุ่งนี้ใส่เสื้อได้
ใส่ให้สุด
แล้วแล้วแล้วอยู่ไหน
อยู่ดีมาเข้ากันหมดนี่เขาร้องนะ
ไม่มีรถคันอื่นหรอรถไปใช้ไหมมีอยู่อะ
ร้อยลี
ยงเก่งชิบหายเลยเฮ้ยงง
ดิสคริป
ไม่ต้องเบิกหรอกเคส
ปลอมตัวเป็นผมป่ะพี่ชาย
ไม่มันหน่วงหน่วง
เออ
มันกระตุกมันค้างหลายรอบแล้วนะเนี่ยค้างมาสาม